คู่ใหม่ได้ไหม
สตาร์ทโอเค
กูหรือไหน
อันนั้นคือเส้นตรงนะครับถ้าส่วนของเส้นตรงล่ะส่วนของเส้นตรงจะเป็นเส้นธรรมดา
ให้รูปใหม่สิแม่
เป็นเส้นธรรมดาจะมีแค่จุด
อะไรนะ
อาจจะมีแค่จุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด หรืออาจจะไม่มีจุด นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีอะไรมันจะไม่มีหัวลูกศร เส้นลักษณะนี้เขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรง
เออหนูก็เลยงง
เรียกว่าส่วนของเส้นตรง แต่ถ้ามีหัวลูกศร
เพราะว่า
ถ้ามีหัวลูกศรเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเส้นตรงตัดคำว่าส่วนออกไปส่วนของออกไปแต่ถ้าไม่มีหัวลูกศรเขาเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวทบทวนความรู้เนาะอาจจะได้เรียกให้ถูกนะครับเวลานักเรียนเห็นนะ มาดูที่ภาพแรกนะภาพแรกเนี่ย เส้นตัดขวางนะครับแบบที่คุณครูบอก เส้นตัดขวางเนี่ยเราลองดูรูปแรกนะ รูปแรกเนี่ยเขามีเส้นตรง ST เห็นไหม คุณครูเอาปากกาไฮไลท์ให้
เราไม่เอาตัวเส้นเดียว
เนี่ย เส้นตรง ST
เส้นเล็ก
ตัดเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ดังรูปก็คือรูปนี้นะครับ
เราไปอยู่บ้านค่อยไปถ่าย
ก็คือรูปนี้
เอา
นะ
ไว้ ลง
อันนี้เขาเรียกว่าเกิดการตัดขวางแบบเป็นคู่นะครับ
เอาอย่างนี้ก่อน
รูปที่สองเหมือนกันรูปทางขวามือเหมือนกันนะครับเห็นไหม
เอาอย่างนี้ก่อน
เส้นตรง ST ตัดกับเส้นตรง AB และเส้นตรง CD เหมือนกัน พอตัดแล้วเกิดจุดอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับพอตัดแล้วเกิดจุด M เพิ่มขึ้นมา แล้วก็เกิดจุด N เพิ่มขึ้นมานะ แต่ไม่มีอะไรมากนะครับให้นักเรียนเรื่องนี้นะนักเรียนเรียนแล้วต้องทำอะไรได้เรียนแล้วนักเรียนต้อง ดูให้ออกว่าการตัดขวางแบบเป็นคู่นี่ต้องตัดแบบไหนแบบไหนที่เรียกว่าตัดไม่เป็นคู่เนี่ยหรือไม่ตัดกันอย่างเงี้ยนะครับลักษณะพวกนี้ ก็ตัดหมดเลยใช่ไหม ที่นักเรียนเห็นตัวอักษรเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วมีเครื่องหมายระบุเนี่ยนะครับก็คือเขาจะใช้สัญลักษณ์ตามเส้นนะครับอย่างข้อนี้นะ อย่างรูปนี้ดูรูปนี้นะครับรูปนี้รูปที่ครูชี้ลูกศรนะ เส้นตรง MN สีแดงเนี่ยจะมีลูกศรเพียงหัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเขียนเนี่ยเห็นไหม เวลานักเรียนเขียนมันก็จะเป็นการเขียนแบบ นี่ เป็นไงลูกศรหัวเดียวอยู่ข้างบนตัวอักษร MN นะ แต่ทีนี้นักเรียนมาดูเขาบอกว่าเส้นตรง MN เนี่ย ก็มาตัดกับเส้นตรง EF เส้นตรง EF คือเส้นข้างบนใช่ไหมครับเส้นตรง EF มันมีลูกศรกี่หัว มี2หัวใช่ไหมเนี่ยมี2หัวตรงนี้กับตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขามาใช้สัญลักษณ์ เนี่ย เขาก็จะใช้เป็น2หัว เห็นไหมเส้นตรง GS เหมือนกัน GS ก็เป็น2หัวเหมือนกันนะครับ เพียงเท่านั้นเองนะครับระบุชื่อมันก็มีชื่อบอกอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเส้นข้างบน EF เห็นไหมเราดูตามตัวอักษรนะครับ เส้นข้างล่าง GS เส้นแดงๆก็คือเส้นอะไร MN นะครับแต่ว่ามันเกิดจุดตัดที่ไหนเกิดจุดตัดที่จุด P และจุด Q เท่านั้นเองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนักเรียนดูด้วยตาเปล่าปุ๊บตอบได้เลยนะครับเพราะว่าต้องการอะไรเรื่องนี้ต้องการแค่ว่าให้นักเรียน ดูว่าเป็นเส้นตัดขวางหรือไม่นะครับแล้วก็ให้เราเขียนให้เป็นเรียกชื่อให้ถูกเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นทุกรูปนะครับรูปที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นการตัดขวางแบบเป็นคู่หมดเลย นะตัดขวางแบบเป็นคู่หมดเลยอาจจะมีภาพข้างล่าง มากกว่าคู่อีกใช่ไหมตัดทีเดียว3เส้นเลย มากกว่าคู่มากกว่า1คู่อีกเพราะว่ามัน3เส้นเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นการตัดขวางแบบเป็นคู่นะครับเพราะว่าอะไร เพราะเราเลือกคู่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ นักเรียนเลือกคู่ไหนก็ได้ เดี๋ยวคุณครูจะเอาปากกาสีน้ำเงินขีดแล้วกันนะนักเรียนอาจจะมองว่าเส้น QU เนี่ยตัดกับ เส้นสีน้ำเงิน2เส้นนี้ก็ได้ ใช่ไหม หรือคุณครูอาจจะบอกว่าตัดกับ2เส้นนี้ก็ได้ ใช่ไหมหรืออีกหนึ่งกรณี ถือว่า QM ตัดกับ เส้นซ้ายมือสุดกับเส้นขวามือสุดนี้ก็ได้ตามสีน้ำเงินใช่ไหมครับแต่มันมองได้หลายแบบใช่ไหม ลักษณะเดียวกันภาพสุดท้ายเหมือนกันนักเรียนจะมองได้หลายแบบนะครับ เรียนจะมองได้หลายแบบ
เออเรื่องเดียวกันง่าย เดี๋ยวอ้อมกลับมาอีกที
นักเรียนจะมองว่าตัดกับเส้นนี้ก็ได้นี่สีน้ำเงินนะ ได้เหมือนกัน หรือเปลี่ยนมาเป็นเส้นนี้ก็ได้เป็นคู่นี้เป็นคู่นะครับเรียกเป็นคู่แล้วกันเป็นคู่นี้ก็ได้
เออวางไว้ตรงนั้นแหละ
นะหรือสลับมาเป็นคู่นี้ก็ได้ ถูกไหมครับก็ถือว่าเป็นคู่อยู่ดี เท่านี้เองนะครับเรื่องเส้นตรงตัดขวางกับเส้นตรงคู่หนึ่งนะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเดี๋ยวจะมี ทีนี้นะครับทีนี้
เอา
เรามาดูเรามาแยกแยะนะเรามาแยก
อ๋อค่ะค่ะ
ทีนี้ใครฟังเพลินๆนะใครฟังเพลินๆมาช่วยกันตอบนะครับ ให้นักเรียนดูซิ แล้วช่วยกันตอบ คุณครูจะไม่ถามว่าข้อไหนตัดบ้างคุณครูจะถามว่าข้อไหนไม่ ข้อใดที่ถือว่าเส้นตัดขวาง ไม่ตัดกับเส้นตรงเป็นคู่ ข้อใดบ้าง นักเรียนดูซิลองดูใน8ข้อนี้มีข้อใดบ้าง อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างให้1ข้อ ข้อที่ครูวงกลมสีแดงแปลว่าไม่ตัดใช่ไหมนี่ข้อ3เนี่ย ตัดจริงแต่ตัดเส้นเดียว ไม่ถือว่าตัดเป็นคู่เนาะ
แต่
ข้อหนึ่งนะคะ
ไม่ถือว่าตัดเป็นคู่
แม่แต่ครูตุ๊กส่งกับพี่อยู่นะ
ข้อไหนเอ่ยนักเรียน เร็วตอบเร็ว
ข้อหกค่ะ ข้อห้าครับ
ข้อ6ข้อ6เดี๋ยวนะสักครู่
ห้า ค่ะ
ข้อ6ถูกต้องครับข้อ6ถูกต้อง
ข้อห้าครับ
ข้อ5ล่ะข้อ5ข้อ5ไม่เป็นคู่เกินใช่ไหมแต่ได้นะเหมือนตัวอย่างที่คุณครูบอกเมื่อกี้ใช่ไหม ได้นะครับข้อนี้ได้ถือว่าตัดเป็นคู่ได้เพราะว่าเราเลือกได้ใช่ไหมเวลาเรามองเนี่ย เส้นนี้ก็ได้ถูกไหมก็ได้1คู่ใช่ไหมครับ หรือจะเป็นเส้นนี้ก็ได้ เนี่ย ก็ได้2ก็ได้อีกเหมือนกันหรือนักเรียนจะมองสลับด้านก็ได้นะ มองสลับมาด้านนี้ก็ได้ เพราะนั้นข้อ5นี้ใช่นะครับข้อไหนอีกที่ไม่ใช่ มีข้อ3ข้อ6แล้ว มีข้อไหนอีกไหมหมดหรือยัง หมดหรือยังเลย ไม่มีแล้วเนาะ มี2ข้อนี่แหละเนาะครับนอกนั้นนี่ถือว่าตัดเป็นคู่หมดเลยนะครับเพราะการตัดนี่จะตัดแบบตรงๆก็ได้ตัดแบบเอียงๆก็ได้ตัดเฉียงๆอะไรก็ได้ขอแค่ให้ตัดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคู่ในเนี้ย ถือว่าตัดหมดเลย ข้อที่ไม่ตัดเส้นตรงเป็นคู่มีแค่2ข้อคือข้อ3กับข้อ6นะ มี3กับ6นะครับ มาดูต่อไปทีนี้ เมื่อเกิดการตัดขวาง เมื่อมีเส้นตัดขวางเส้นตรงคู่หนึ่งมันจะเกิดมุมขึ้นมา จะเกิดมุมขึ้นมานะครับอย่างเช่นในภาพนี้ มันจะเกิดมุมขึ้นมาเห็นไหมเขา หนังสือของเราจะวงกลมสีฟ้าสีแดงไว้แล้วเขียนเลข1 2 3 4 5 6 7 8หมายความว่า จากภาพนี้เกิดมุมทั้งหมด8มุม สัญลักษณ์มุมใช้ยังไง สัญลักษณ์มุมก็ใช้อย่างนี้นี่ มุม1มุม2มุม3มุม4มุม5มุม6มุม7และมุม8สัญลักษณ์มุมคือสามเหลี่ยมเป็นหมวกเล็กๆด้านบนนะครับแล้วทีนี้มันจะมีการจำแนกมุมว่าเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง นี่ เนี่ยมุมที่อยู่บนเส้นเดียวบนด้านเดียวกันนะครับด้านหรือข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวาง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเอาเส้นตัดขวางเป็นหลักเส้นสีชมพูเนี่ย นะ ต้องดูเส้นตัดขวางเป็นหลัก ว่ามุมใดบ้างที่อยู่บนด้านเดียวกันนะครับ อย่างเช่นดูนี้นักเรียนจะสังเกตดูว่ามุม1มุม4และมุม5อยู่ตรงไหน อยู่ฝั่งนี้หมดเลย นักเรียนจะไม่นับมุม1มุม2นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมุม1 1มุม2นี่ถูกกำหนดด้วยเส้นอะไรลูก เนี่ยเส้น MN เพราะฉะนั้น เราจะนับมุม1มุม2ไม่ได้นะหรือนักเรียนจะนับมุม5มุม6อย่างเงี้ยว่าอยู่บนด้านเดียวกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ยึดถือเส้น MN หรือเส้น OP นะครับเรายึดเส้นตัดขวางเป็นหลัก ก็คือเส้นสีชมพูเพราะฉะนั้นมันจะมี2ฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ใช่ไหมครับจะมี2ฝั่ง เพราะฉะนั้นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันเนี่ยจะมีมุม1มุม4มุม5และมุม8นี่อยู่บนข้างเดียวกันนะครับอีกข้างหนึ่งเลยอีกข้างหนึ่งก็คือมุม2มุม3มุม6และมุม7แบบนี้นะครับเพราะเรายึดตามเส้นตัดขวาง เดี๋ยวถ้าใครยังไม่มั่นใจมาดูรูปนี้อีก ดูรูปนี้อีก มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันเราต้องดูว่าเส้นตัดขวางคือเส้นอะไรกอไก่ขอไข่นะเนี่ย กอไก่ขอไข่คือเส้นตัดขวางนะครับ เส้นสีชมพูนั่นเองใช่ไหมเราต้องยึดเส้นสีชมพูเป็นหลักเนาะเราไม่ได้ยึดเส้นดำถ้านักเรียนคนใดไปบอกว่า1 4เนี่ย1 4อยู่ข้างเดียวกัน5 6ก็อยู่ข้างเดียวกัน2 3 5 8อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับเพราะอะไรเพราะอันนั้นเป็นการยึดเส้นสีดำใช่ไหมถ้ายึดเส้นสีชมพูอยู่บนข้างเดียวกันมีอะไรบ้าง มี1
หนึ่ง สอง
2 5 6
หกค่ะ
มีอะไรอีกฝั่งนึงก็เป็นอะไร4
สี่
3
สาม
8
แปด เจ็ด
7โอเคเนี่ยแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะครับ ยึดเส้นไหนยึดเส้นสีชมพูเนาะยึดเส้นตัดนะครับ อันนี้เป็นการ เป็นมุมนะเป็นมุมที่เกิดขึ้นเมื่อเกิด เส้นตรงหนึ่งเส้นเนี่ยมาตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดมุมขึ้นมา เดี๋ยวลำดับต่อไปมันก็จะมีมุมภายนอกภายในนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะตอนนี้ยังไม่ถึงเนาะ คุณครูต้องปิดไว้ก่อนนะครับ นักเรียนอาจจะงงว่าอะไรสีน้ำเงินน้ำเงินดำดำแดงแดง มันมีเฉลยนะต้องปิดเฉลยไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนอยู่2เรื่องนะครับเรียนการดูว่าเส้นตรง1เส้นเนี่ยตัดกับเส้นตรง1คู่เนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรนะ อันนั้นอย่างแรกนะครับที่เราเรียนวันนี้อย่างที่2ก็คือเมื่อมีการตัดกันแล้วมันจะเกิดมุม มุมใดบ้างที่เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกัน นะครับของเส้นตัดนะ อันนี้เป็นการเรียนของเราในวันนี้นะ2เรื่อง เพราะฉะนั้น ต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการ ทำแบบฝึกหัดนี้นะครับแบบฝึกหัด 6.6 หน้า 63 นะครับ ในจุดนี้เดี๋ยวคุณครูจะมันมี8เดี๋ยวคุณครูจะช่วยไป2เป็นตัวอย่าง นะแล้วที่เหลืออีก6ข้อนะครับให้นักเรียนทำใส่สมุดนะทำเป็นการบ้านนะครับทำใส่สมุด ถ้าใครคิดว่าสามารถทำเสร็จวันนี้ได้เลยก็ทำเลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าวันนี้ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเพราะพรุ่งนี้เรามี ชั่วโมงแบบฝึกหัดนะครับ แต่มันไม่ได้ยากมากคุณครูก็อยากให้เราเสร็จภายในวันพรุ่งนี้นะ เนาะวันพรุ่งนี้เนี่ยอยากให้ทำให้เสร็จนะครับเดี๋ยวคุณครูจะช่วย2ข้อนะ เพื่อไม่ให้สับสนเนาะเดี๋ยวคุณครูจะไล่ไปเลยนะตั้งแต่ข้อ1ข้อ2นะครับอันนี้คุณครูจะช่วยแล้วเดี๋ยวข้อ3 4 5 6 7 8ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะก็ส่งเหมือนเดิมบาง มีเพื่อนบางคนมีนักเรียนบางคนส่งแบบเป็นอัลบั้มที่เราสร้างเอง ขึ้นมาหรือไปส่งในโน้ต ก็ไม่เป็นไรนะครับพอดีบางครั้งคุณครูลืมนะใช่ไหมคุณครูลืมสร้างอัลบั้มให้เรานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคุณครูจะไปไล่เช็คดูว่ามีใครส่งข้างนอกอัลบั้มบ้าง แล้วครูก็จะเอารูป ไปโยนใส่อัลบั้มให้ เพราะฉะนั้นใครที่ส่งอยู่ข้างนอกแล้วถ้าคุณครูลบออกไปไม่ต้องตกใจนะครับถ้าคุณครูลบหมายความว่าคุณครูเอารูปของเราเนี่ยไปใส่ในอัลบั้มรวมแล้วนะ เพราะจริงๆคุณครูไม่ให้ส่งข้างนอกอัลบั้มนะที่จริงแล้วแต่บางครั้งคุณครูลืมสร้างใช่ไหมพวกเราก็เลยไม่มีทางเลือกก็เลยต้องสร้างเองก่อนนะครับไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูไปจัดการเองนะ ถ้าคุณครูลบก็ไม่ต้องตกใจนะครับแสดงว่าคุณครูเซฟไปแล้วนะ ทีนี้ข้อ1นะครับข้อ1เกิดการตัดขวาง ของเส้นตรงเส้นหนึ่งไปตัดกับ เส้นตรงคู่หนึ่งถูกไหมถูกต้องนะครับเกิดการตัดขวางขึ้นอยู่แล้วเพราะถ้าไม่เกิดการตัดขวางลักษณะนี้มุมมันก็จะไม่เกิด ถึง8มุมนะครับ เมื่อเกิดถึง8มุมแล้วมาดูมุมใดบ้างที่อยู่บนเส้น ตัดขวางนะครับ ให้นักเรียนทำเป็นสีต่างหากก็ได้อย่างเช่นเส้นตรงคู่หนึ่งนี่คือเส้น AB กับเส้น CD ใช่ไหมครับเส้นที่มาตัดเขาก็คืออะไรคือเส้น EF นักเรียนอาจจะใช้สีอื่นก็ได้ อย่างเช่นเส้น AB นักเรียนอาจจะใช้ปากกาสีน้ำเงิน เส้น CD นักเรียนก็อาจจะใช้ปากกาสีน้ำเงิน พอมาถึงเส้น EF ขอโทษนะครับ EF นักเรียนอาจจะใช้สีแดงก็ได้เนี่ย เพื่อให้มันเห็นชัดว่าเราต้องยึดเส้นใดเป็นหลักนะพอเรารู้แล้วว่าเรายึดเส้น EF เป็นหลัก มุมใดบ้างที่อยู่บนข้างเดียวกันนักเรียนก็ตอบมาเลย มุม1ใช่ไหม1กับอะไร1 2มุม1มุม2อะไรอีก และอะไร
5 6ค่ะ
และ5 6มุม1มุม2มุม5และ มุม6นะ อีกฝั่งนึงไหลอีกฝั่งนึงคุณครูใช้สีดำแล้วกัน อีกฝั่งนึงมีอะไรมุม3มุม4มุม7เนี่ยดูตามนะถูกหรือเปล่าและมุม8เนาะ ใช่ไหม เนี่ยเท่านี้เองไม่ยากเลยนะครับถ้านักเรียนมองออกเข้าใจหรือไม่ยากเลย
เขาสอนอยู่
อันนี้ข้อ1นะครับเสร็จแล้วนะเนี่ยตอบแล้วนะ ตอบแล้วนะเนี่ย เราไม่ได้ใช้ประโยคอะไรยาวๆเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเราใช้สัญลักษณ์เข้ามาช่วยใช่ไหม ทำให้เราเขียนสั้นๆไม่ต้องเขียนยาวนะครับเขียนสั้นๆเราใช้สัญลักษณ์เข้ามาช่วยนะ ต่อไปข้อ2ข้อ2นักเรียนต้องดูก่อนว่ามุมไหนว่าเส้นใดนะครับเป็นเส้นตัดขวางเส้นตัดขวางคือเส้น KL ถูกไหมเราต้องยึดเส้นตรงเนี่ยมันต้องมี1คู่นะครับเส้นตรงต้องมี1คู่เส้นตัดขวางจะมีเพียงเส้นเดียวนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นตัดขวางของเราเส้น KL เส้น LK เนี่ย มุมใดบ้างที่อยู่บนข้างเดียวกันยึดเส้นสีแดงเส้น KL เป็นหลักฝั่งซ้ายมือมีมุมอะไรตอบ มุม 1มุม4มุม5และมุม8ใช่ไหม ตอบ เรียบร้อย
เพราะว่าน้าก้อยไม่ว่าง รู้จี แม่ให้ตะหนูใส่นู่น
ที่เหลือ เอ้า เดี๋ยวคุณครูแถมให้สักข้อ <laughs> ใช่ไหมกำลังสนุกสนานกำลังเพลินเลย
เหรอคะ เดี๋ยวเห็นหมดเหรอคะ
นะครับ
หนูไม่เห็นเพื่อน
<laughs> เอาข้อ3แล้วกันนะเอาข้อ3เหลือ5ข้อนะครับเหลือ5ข้อข้อ3ข้อ3เส้นใดเอ่ยเส้นตรงต้องมี1คู่ นะเส้นตัดขวางต้องมีแค่เส้นเดียวเส้นตัดขวางคือเส้น
ได้
UV
ของพี่ก้อยสี่ของพี่ก้อย4 โลเหรอ 100
B U U V นะครับ
เองมันเหลือไหมอะ
มีลูกศรข้างเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นเส้นตรงเหมือนกันแต่ทิศทางเขาไปในทิศทางเดียวนะเท่านั้นเองนะครับ
เออพี่เอา2 โล
รู้แล้วว่าเส้นใดคือเส้นตัดขวางก็เลือกมุมเหมือนเดิมนะครับ
ไม่โลนี้ไม่มีตังค์เหลือตอนแบบ อยู่หน้า เดือนเท่าไหร่
มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางมุมใดอยู่บนข้างเดียวกันก็มุมหนึ่ง เอ้าข้อนั้นคุณครูลืมตอบอีกใช่ไหมข้อ2เนี่ยคุณครูตอบยังไม่ครบนะครับสีดำมีมุมอะไรบ้างนักเรียนตอบเองนะงั้น นักเรียนตอบเพิ่มเองแล้วกันนะ ข้อ3มีมุมหนึ่ง มุมไหนอีกมุม2มุมไหนอีก
นี่แหละตรงนี้เดี๋ยวเวลาค่อยมา
มุม 3มุม4เนาะใช่ไหมโอ้เรียงกันเลย1 2 3 4เลย มุมอะไรลูกอีกข้างหนึ่ง ไหนตอบซิมุมอะไร
มุมห้า
มุม5
มุมหก
มุม6เรียงเลยใช่ไหม มุม7เนาะ เรียงเลยและมุม8ครบแล้ว3ข้อข้อนั้นขาดไปนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ไหนเอานิดนึงข้อ2ก็อีกด้านหนึ่งมุม2เนาะ มุม2มุม3มุม6และ มุม7นะ เวลานักเรียนเขียนนะครับทำใส่สมุดตั้งแต่ข้อ4ถึงข้อ8นะ นักเรียนวาดรูปก่อน นักเรียนวาดรูปแล้วนักเรียนจะตอบด้านข้างหรือตอบด้านล่างก็ได้นะครับ ไม่ต้องเขียนทับกันแบบของคุณครูนะคุณครูกระดาษคุณครูไม่พอนะครับหน้ากระดาษมีเท่านี้นะ ของเราก็ไม่ต้องเขียนทับภาพนะเขียนซ้ายมือขวามือหรือจะเขียนข้างล่างก็ได้นะครับ การส่งงานก็เหมือนเดิมนะส่งในอัลบั้มที่ครูสร้างนะครับเดี๋ยวคนไหนที่ส่งข้างนอกอัลบั้มที่สร้างเองหรือที่ส่งในโน้ตก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณครูไปเอาเองนะครับเดี๋ยวคุณครูไปเซฟเอานะ เพราะฉะนั้นมอบหมายงานการบ้านนะครับข้อ4 5 6 7 8ต่อไปนะ ถ้าใครทำเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้นะครับใครเสร็จพรุ่งนี้ก็ส่งพรุ่งนี้นะไม่เป็นไรเพราะพรุ่งนี้เป็นวันแบบฝึกหัดของเรานะ โอเคนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งแบบฝึกหัด 6.6 นะหน้า 63 นะครับ มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมสองเรื่องนี้เรื่องเส้นตัดขวางเส้นตรงหนึ่งคู่นะกับมุมที่เกิด จากเส้นตัดขวางเนี่ย มีใครถามอะไรไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยว
ส่งสมุดส่งครูครับ
ครับ
ส่งใส่สมุดใส่เขียนในสมุดกี่ข้อเหรอครับ
ใช่ครับ ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ครับ5ข้อตั้งแต่ข้อ4ถึงข้อ8ตั้งแต่ข้อ4ถึงข้อ8โอเคเดี๋ยวคุณครูหยุดแชร์ก่อนนะครับตอนนี้หยุดแชร์ก่อนมาดูซิ
เอาทิ้ง
อยู่กันกี่คนวันนี้
อุ้ย ขอบคุณค่ะพี่ไอคิว
21นะครับ22นี่รวมคุณครูโบนนะ22นะครับเราอยู่กัน21คนวันนี้
บัวขา
ครับ
ดูในหนังสือหน้าที่เท่าไหร่
หนังสือหน้า 63ลูก
21 ถูกต้องคือ
63
ทำไม
โอเควันนี้ก็ขอบใจนักเรียนทุกคนครับที่เข้าเรียน ไว้เจอกันวันพุธนะวันพุธ นะครับไว้เจอกันวันพุธ ภาพนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับสวัสดี
เอามึงก็อ้วนขึ้นหลายแท้ อ้วนก็ตอนมึงมีลูกอยู่เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ้วนก็ตอนมึงมีลูกอยู่นี่ตีท้องมึงเนี่ย
ครับ
ภาพย
อุ้ย
นตร์
ท้องน้อง